ทุกคนที่อยากปลูกทุเรียน หรือต้องการปลูกทุเรียนอยากให้มีลูกไวนะครับ ก็แนะนำทุเรียนไซส์แบบนี้นะครับ10,000 12,000นะครับ มาเลือกได้ครับ มีทั้งเสริมรากแล้วก็ไม่เสริมรากครับ พุ่มสวยมากนะครับ ไม่ต้องไปเลี้ยงนานนะครับ หลายๆ คนคงอยากรู้ว่าทุเรียนแบบนี้ถ้าไปปลูกในวงปูนแล้ว ให้มันออกลูกทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำ2ต้นนะครับ ที่ว่า ไปตามทีละ step นะครับ มันจะเป็นอย่างไรนะครับ อย่างต้นแบบนี้นะครับ ถ้าไปปลูกสักประมาณ1ปีนะครับ ก็จะใหญ่กว่าต้นนี้นะครับ แต่เราจะพาไปดูต้นนี้เพื่อให้ดูแนวทางการปลูกครับ จากต้นแบบ วงเหล็กเมื่อกี้นะครับ อันนั้นเป็นวงประมาณสูงประมาณ 80 เซนนะครับ แต่ความกว้างประมาณ 60 นะครับ มาวงนี้นะครับคือวง 1 เมตรนะครับ เราสามารถปลูกใส่วง 1 เมตร หรือเมตร 20 เมตร 50 ก่อนได้นะครับ แล้วพอวันหนึ่งมันโตดีแล้วนะครับ มันก็สามารถออกลูกได้เลย โดยข้างล่างเนี่ยเราไม่ได้รองก้นด้วยฝาปูนไว้นะครับ เราก็ปล่อยให้เขากินอาหารไปเลยนะครับ มันจะทำให้ทุเรียนดูแลง่ายแล้วก็ขึ้นง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ต้นที่ปลูกในวงซีเมนต์แล้วก็ติดดอกแล้วนะครับ นี่ก็เดินมาถึงต้นที่เราปลูกไว้ในวงซีเมนต์นะครับ4 ปีครึ่งนะครับ ก็ออกดอกแบบนี้นะครับ โดยที่วงซีเมนต์เรายังไม่ได้เอาออกนะครับ เพราะว่า เราไม่มีเวลานะครับ แต่สามารถเอาออกได้ตั้งแต่ปีที่2แล้วนะครับ โดยการทุบวงออกเลยนะครับ อันนี้เราทุบวงออกแล้วเราก็ดินนะครับ ที่ผสมแล้วนะครับ ใส่ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ออกมาแบบนี้นะครับรากตรงนี้นะครับ มันก็จะเกิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นช่วยหาอาหารทำให้ทุเรียนสมบูรณ์และก็โตไวขึ้นนะครับ การเอาออกก็ไม่ใช่เอาค้อนไปทุบแรงๆนะครับ แนะนำนะครับให้ใช้หินเจียลูกหนูนะครับผ่า เป็น3ด้านแล้วดึงออก แล้วก็เสริมดินเข้าไป ดินที่เสริมถ้าอยากให้สมบูรณ์ไวอยากให้รากเดินดีก็ควรจะปรุงซะก่อนนะครับ แล้วก็กดให้แน่น แล้วก็ตั้งหัวสปริงเกอร์ก็ได้อาจจะตั้ง2หัว3หัว ฉีดพ่นหรือใช้วงแบบหมุนก็ได้นะครับ ขอให้น้ำอย่างเพียงพอเขาก็จะสมบูรณ์ดีนะครับ ผมเลี้ยง ออกดอกออกลูกได้ปกตินะครับ ผม ช่วงที่แล้วนะครับ จะโดนไรแดงรบกวนนะครับเขาจะโทรมๆไปหน่อย ตอนนี้ก็พ่นยาพ่นอะไรไปแล้วก็ฟื้นแล้วนะครับ ผมปีที่แล้วติดดอกแต่ไม่ติดผล ปีนี้ น่าจะติดผลแล้วนะครับ เพราะว่าปีนี้ต้นสมบูรณ์ขึ้นนะครับ จาก3 ปีครึ่งมาเป็น4 ปีครึ่งครับผม
ด้านล่างไม่ได้อุดฝารองนะคะ ปล่อยรากลงดินนะคะ
ใช่ครับ ด้านล่างไม่รองฝาให้ปุ๋ยทั้งข้างในและข้างนอก น้ำก็ลดทั้งข้างในและข้างนอกครับผมส่วนต้นนี้ก็ปลูกมาพร้อมกันนะครับ แต่ว่าต้นนี้อุดรองนะครับ ใช้ฝาปูนอุดไว้ การเจริญเติบโตก็จะไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะได้แค่นี้ไม่ออกลูกนะครับผม ครับใครสนใจที่อยากจะปลูกทุเรียนให้ขึ้นง่ายนะครับ ก็ลองมาดูวิธีเหล่านี้ไปทำได้นะครับ ที่ร้านเรามาเดินดูได้นะครับ เรามีตัวอย่างให้ดูนะครับ โทรมานัดล่วงหน้าสัก1วันนะครับ เบอร์ผมก็ 0917938000 นะครับ แล้วก็ 0863833061 ครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะ